วานนะอาจารย์ไม่ได้มานะ เพราะว่าไปทำภารกิจที่ต่างจังหวัดนะครับไปทำค่ายสุขภาพที่สงขลานะมีพี่น้องประชาชนมากันเรียกว่าแทบจะค่ายแตกเลยนะครับ ประมาณ200ท่านนะครับโดยประมาณนะประชาชนประมาณ200ท่านที่มาเข้าค่ายกันนะซึ่งก็เป็นการเข้าค่าย5วัน นะอาจารย์ก็ได้นอกจากได้บรรยายเรื่องสุขภาพแล้วพี่น้องก็ถามว่าเอ๊ะเรื่องการบ้านการเมืองเป็นยังไงนะก็ได้อธิบายให้พี่น้องนะในค่ายสุขภาพฟังเพราะเรากำหนดเรื่องการอบรมนะมันยังนะเรายังไม่ได้กำหนดว่าเราจะมาชุมนุมนะยังไม่มีเหตุการณ์วิกฤตต่างๆนะที่จะต้องมาชุมนุมนะเสร็จแล้วมันมีเหตุการณ์ที่วิกฤตนะต้องมาชุมนุมก็เลยได้พูดคุยกับพี่น้องทางนู้นว่าตอนนี้มันเหตุปัจจัยต่างๆนี่ต้องมาล้อมรวมพลังกันที่นี่มันถึงจะเป็นประโยชน์สูงสุดก็เลยได้ หารือกับพี่น้อง ทางผู้เข้าค่ายนั่นแหละนะว่า พี่น้องจะมีความเห็นอย่างไรนะถ้าเราจะ ขอ ลดเวลาทำค่ายนะจาก5วันเหลือ3วันนะพี่น้องก็เข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองนะครับพี่น้องชาวใต้เรานะเข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองในรายละเอียดต่างๆที่ได้พูดคุยกันแล้วก็โหวตกันนะโหวตกันปรากฏว่าพี่น้องยินดีนะครับยินดีที่จะลด จำนวนค่ายลงมาอนุญาตให้ลดจำนวนค่ายลงมาเหลือ3วันเพื่ออะไรครับเพื่อให้พี่น้องจิตอาสาของเรานั้นได้เดินทางมาทันอย่างน้อยก็มาทันวันที่18ครับพี่น้องเอ้ยนะ งั้น อย่างน้อยก็มาทันกันนะพี่น้องจิตอาสาของเรานะที่ทำค่ายสุขภาพกันนะจริงๆอยากจะมาตั้งแต่วันแรกของค่ายแล้วล่ะนะ แต่ก็มากันไม่ได้นะมากันไม่ได้เพราะว่าพี่น้องที่มาเข้าค่ายกันนี่มาด้วยความตั้งใจจริงๆเลยนะครับโดยประมาณ200ท่านตั้งใจมาแก้ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บนะมาดูแลสุขภาพกันก็เลยโอ้ใจหนึ่งก็อยากดูแลสุขภาพพี่น้องใจหนึ่งก็อยากดูแลสุขภาพบ้านเมืองโอ้เนาะ ยังไงก็เอาเหตุปัจจัยที่นี้ก็ได้คุยกันก็ขอบคุณพี่น้องชาวใต้จริงๆหรือพี่น้อง ท่านอื่นๆนะครับที่ผู้มาร่วมค่ายนะภาคอื่นๆก็ไปเข้าค่ายกันนะครับขอบคุณจริงๆเลยที่นะ เข้าใจสถานการณ์ต่างๆแล้วก็นะอนุญาตให้พี่น้องจิตอาสาเราเนี่ยนะทำค่าย3วันแล้วก็มาร่วมชุมนุมกันที่นี่ปรากฏว่ามีพี่น้องชาวค่ายก็จะมาร่วมชุมนุมด้วยนะครับพี่น้อง ตกลงก็จะมาได้ทั้งจิตอาสาของเรานะแล้วก็พี่น้องชาวค่ายนะครับก็จะพากันมานะวันที่18นะครับบางท่านก็สะดวกที่จะมาวันที่17สะดวกพรุ่งนี้ก็มาพรุ่งนี้นะครับสะดวกวันที่18ก็มาช่วงนี้ครับพี่น้องเป็นช่วงที่สำคัญช่วงประมาณนี้แหละ16 18 19 20 21 22แถวเนี้ยนะครับจังหวะนี้เนี่ยท่านได้จัดสรรเวลาได้เนี่ยเป็นเวลาที่เป็นมหากุศลนะที่จะมาร่วมกันบำเพ็ญนะเป็นช่วงเวลาสำคัญนะช่วงเนี้ยนะนี่แหละตั้งแต่วันที่16ไปจนถึง 22นะเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับที่จะนะ ทำให้ประเทศไทยของเราคนดีในประเทศไทยของเรานั้นได้ชัยชนะรายทางที่สำคัญไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญทีเดียวแหละนะครับเพราะงั้นท่านใดจัดสรรเวลาได้ในระยะนี้ในช่วงนี้แถวๆนี้นะครับ ก็จัดสรรเวลามาล้อมรวมพลังกันนะ อาจารย์นั้นยกเลิกค่ายนี่หลายค่ายเลยนะสุพรรณบุรีก็ยกเลิกวันนี้เลยนะ <laughs> ค่ายที่สุพรรณบุรีก็ไม่ได้ไปต้องขอโทษพี่น้องจริงๆเลยนะครับค่ายสุขภาพที่สุพรรณบุรีก็ไม่ได้ไปค่ายสุขภาพหลายที่เนี่ยตอนนี้ยกเลิกยกเลิกยกเลิกและยกเลิกขอเอาสุขภาพของประเทศไทยก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไงนี่นะถ้าเราต่อให้เราดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะ แต่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแหละดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีใช่ไหมดูแลสุขภาพตัวเองมาอย่างดีหาเงินหาทองได้หา ทำธุรกิจทำอะไรเจริญรุ่งเรืองดีแต่เสร็จแล้วถูกคนชั่วกดขี่ข่มเหงขูดรีดรังแกโอ้โหสุดท้ายก็ทำลายอย่างนี้เป็นต้นชีวิตเราจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ไหม ไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าระบบยุติธรรมถูกทำลายนั้นโดยเฉพาะนะคนชั่วคนนิสัยไม่ดีนะทำลายระบบยุติธรรมของเรานี่นะก็คือเขาทำชั่วยังไงก็ได้แล้วไม่ต้องรับโทษนี่นะ โอ้โห แล้วมันจะเป็นยังไงทำชั่วยังไงก็ได้ข่มเหงใครก็ได้คดโกงใครก็ได้ข่มเหงใครก็ได้เอารัดเอาเปรียบแบบไหนก็ได้รังแกใครก็ได้ทำเสร็จไม่ต้องรับโทษบ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ไหม มันไม่ได้หรอกนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่บ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุขได้มันโอ้โหอาจารย์เห็นแล้วมันภัยอันยิ่งใหญ่เลยนะภัยอันใหญ่ที่สุดเลยลักษณะแบบนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันจะเกิดตอนกรียุคใหญ่เท่านั้นนะในจักรวรรดิสูตรเนี่ยมันจะเกิดตอนกรียุคใหญ่เท่านั้นคือ ฆ่ากัน7 วัน 7 คืนเลือดนองท้องช้างเลยเพราะทุกคนไม่มีใครคุ้มครองใครได้ทางภาครัฐก็คุ้มครองประชาชนไม่ได้กระบวนการยุติธรรมคุ้มครอง ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไม่ได้เพราะกระบวนการยุติธรรมนั้นกลายเป็นโจรเป็นผู้มาควบคุมเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะ พอคนไม่ดีมาควบคุมกระบวนการยุติธรรมทำลายกระบวนการยุติธรรมที่ดีงามหมดนะแล้วเอาอำนาจเอาองค์ประกอบดังกล่าวนะให้ตัวเองพ้นผิดแล้วก็ไปสามารถไปทำชั่วได้แบบนี้โอ้โหประชาชนเป็นไงโอ้โหไม่มีใครเป็นที่พึ่งแล้วเว้ยทุกคนก็ต้องใช่ไหมจับอาวุธมาป้องกันตัวเองกันทั้งหมดนะพอเข้ากรียุคมันจะเป็นอย่างนั้นทุกคนจับอาวุธเองเลยป้องกันกันเองแล้วไม่รู้ใครไม่ไว้ใจใครเราไม่รู้ใครเป็นใครก็เจอหน้ากันก็ฆ่ากันก่อนเลยนะเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า ฆ่ากัน7 วัน 7 คืนเลือดนองท้องช้างเลย แต่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านบอกว่า นั่นมันจะเกิดในอนาคต แต่ตอนนี้ยังมีเราอยู่เรายอมไม่ได้ ยังมีคนดีในประเทศไทยอยู่ใช่ไหมยังมีคนดีในประเทศไทยอยู่คนดียอมไหม ยอมไหม ยอมไหม เราไม่ยอมใช่ไหมครับเราไม่ยอมให้คนชั่วเนี่ยมาทำลายระบบยุติธรรมใช่ไหมมาทำลายความอยู่เย็นเป็นสุขของคนไทยมาเอารัดเอาเปรียบคนไทยเรายอมไม่ได้นะ ทำไมเราจะต้องไปยอมล่ะใช่ไหมในเมื่อคนดีก็ยังมีศักยภาพของคนดีอยู่ใช่ไหมยังมีความดีงามอยู่ใช่ไหมยังมีศักยภาพอยู่ใช่ไหม แน่นอนนะนี่แหละนะคนดีเรายังมีศักยภาพอยู่นะมีแสนยานุภาพอยู่เรายังมีหมู่มิตรดีอยู่เป็นไปไม่ได้ที่เราจะยอมและพระพุทธเจ้ายืนยันว่าถ้าคนดีนั้นล้อมรวมพลังกันให้แน่นให้มากเท่าใดเท่าใดเท่าใดเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกไม่มีแพ้ชนะอย่างเดียว เพราะงั้นมันต้องล้อมรวมพลังกันนะล้อมรวมพลังกันให้มาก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 แล้วชัยชนะจะเป็นของคนดีนะครับความอยู่เย็นเป็นสุขจะเป็นของสังคมประเทศชาตินะนี่คือประเด็นที่สำคัญจุดที่สำคัญจะอยู่ตรงนี้แหละพระพุทธเจ้ายืนยันเลยเอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล เพราะฉะนั้น ตอนนี้เรากำลังมาพิสูจน์กันว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จะจริงหรือไม่นะถ้าคนดีเนี่ยมาล้อมรวมพลังกันให้มากให้มากให้มากแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ก็คือพากันต้านสิ่งที่เป็นโทษนะเปิดเผยสิ่งที่เป็นโทษนะมารวมกันนี่แหละแล้วก็เปิดเผยสิ่งที่เป็นโทษสิ่งที่ไม่ดีนะสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยเป็นความพินาศความชิบหายเปิดเผยออกไปอันนี้เราไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องทำอะไรมากหรอกมารวมกันแล้วบอกว่าอันนี้เลวเอาไหมไม่เอาเลวเอาไหมไม่เอาเลวเอาไหมไม่เอาเท่านี้แหละนะพูดไปเรื่อยๆนะด้านนี้ดีอีกด้านหนึ่งดีเอาไหมเอาดีเอาไหมเอาดีเอาไหมเอาเท่านี้แหละเปิดเผยความจริงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนในสังคมจะมีปัญญามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น พอคนมีปัญญามากขึ้นมากขึ้นเขาจะเอาความพินาศความทุกข์ทรมานหรือจะเอาความดีงาม เขาจะเอาความดีงามเอาความอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม คนจะเลือกเอาด้านนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเมื่อมีมวลของคนดีที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันเป็นกำลังใจให้คนดีมีกำลังใจในการทำงานไหม แน่นอนนะมันเป็นกำลังใจกำลังปัญญากำลังบารมีร่วมจริงๆนะ แม้แต่คนชั่วนะ มันอย่าว่าแต่คนดีเลยคนชั่วเนี่ยเอาจริงๆเคยเห็นไหมคนชั่วเคยเห็นนักเลงเดินไปคนเดียวแล้วมันโอ้โหกลางชิบหายเลยเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นเลยนะ นักเลงมันจะกลางตอนไหนมันมีพวกมากๆใช่ไหมโอ้โหถ้ามันมีพวกมากๆมันกลางชิบหายเลยนะใช่ไหม เคยเห็นไหมนักเลงคนเดียวเลยนะกลางชิบหายเลยเคยเห็นไหมไม่หรอกแต่อยู่คนเดียวถ้ามวลคนอื่นเยอะๆมันก็งอนะแต่มันมีพวกมากเมื่อไหร่มันกลางชิบหายเลยนะ อันนั้นความเลวใช่ไหมในย่าเดียวกันความดีทีนี้ความดีบางทีเนี่ยนะคนดีคนเดียวบางทีกล้าทำดีบางอย่างไหมไม่กล้าใช่ไหมแต่พอคนดีหลายคนหลายคนหลายคนเข้ากล้าทำความดีไหมกล้าใช่ไหมนี่แหละ พลังของความดีเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเป็นพลังสันนิธานเป็นพลังเหนี่ยวนำให้คนที่ได้พบได้เห็นคนดีที่มาล้อมรวมกันมากเท่าใดเท่าใดนั้นเหนี่ยวนำกันเหนี่ยวนำกันเหนี่ยวนำกันให้กล้าที่จะทำความดี นั่นแหละ มีคนดีให้มากๆมากๆมากๆนี่เป็นพลังที่สำคัญมันจะเหนี่ยวนำกันเหนี่ยวนำกันส่งเสริมกันนะเพื่อที่จะให้คนดีนั้นมีพลังที่จะทำความดีอย่างเราออกมารวมกันนี่อย่าคิดว่าไม่มีผลนะเด็ดดอกไม้สะเทือนดวงดาวนะ เราออกมานี่นะมีคนดีที่อยู่ทางบ้านต่างๆท่านนั้นท่านนี้ท่านนั้นท่านนี้เนี่ย นะประสานเข้ามาว่านะท่านก็ร่วมทำดีนะพอมีอย่างนี้มาแล้วก็ดีใจดีใจท่านก็จะทำความดีของท่านตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละท่าน อย่างเรามาร่วมกันทำความดีแบบนี้อะไรมันจะเกิดขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ มาดูว่าระบอบความชั่วจะพ่ายแพ้ไปยังไงระบอบความชั่วที่จะมาทำลายนะชาติบ้านเมืองของเราทำลายความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชน ระบอบชั่วที่จะมารังแกประชาชนเอารัดเอาเปรียบประชาชนรังแกประชาชนเนี่ยนะด้วยการทำลาย ระบบยุติธรรมของเรานะกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยนะ มาดูว่าเขาจะพ่ายแพ้อย่างไรถ้าคนดีเข้ามามากๆมากๆมากๆความพ่ายแพ้ของเขานะ พี่น้องดูไปเถอะจะเห็นอย่างน้อย3เรื่องแต่จริงๆจะมากกว่านี้แต่เด่นๆจะมี3เรื่อง ถ้าเรามาช่วยกันเปิดเผยออกไปว่าพฤติกรรมชั่วแบบนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้เสียหายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใครมีปัญญาเปิดเผยออกไป แล้วพฤติกรรมดีจะดีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พอเปิดเผยออกไปจะเกิดอะไรขึ้นคนมีปัญญามากขึ้นคนจะสนับสนุนสิ่งชั่วไหม ไม่เพราะฉะนั้นคนที่เป็นประชาชนก็ตามข้าราชการก็ตาม ท่านใดท่านใดก็ตามเนี่ยเขาจะไม่สนับสนุนสิ่งชั่วที่เคยไปสนับสนุนแบบนู้นแบบนี้ตาสว่างขึ้นมาเฮ้ยเลิกสนับสนุนเลิกช่วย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 และเลิกช่วย เพราะงั้นเขาจะเลิกช่วยคนชั่วก็จะหาคนที่เคยช่วยก็จะไม่ช่วยอีกแล้วนะใช่ไหมจะไม่ช่วยอีกแล้วจะไม่ช่วยอีกแล้วจะไม่ช่วยอีกแล้วใช่ไหมเคยเห็นไหมคนบางคนคบกันมาดีๆวันหนึ่งเห็นว่าชั่ว ชั่วมากๆมากๆเลยโอ้พูดก็ไม่ฟังเลย แล้วคนที่เห็นว่าชั่วอย่างนั้นอ่ะมันเลวร้ายเขาจะสนับสนุนต่อไหมไม่คนดีก็ไม่สนับสนุนต่อแล้วใช่ไหมก็หยุดช่วยแล้วเพราะฉะนั้นคนชั่วทั้งหลายนั่นก็จะไม่มีใครช่วยลดน้อยลงน้อยลงน้อยลงนี่เป็นข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองนะคนที่มีบทบาทอื่นๆท่านที่มีบทบาทอื่นๆที่ท่านเป็นคนดีเช่นท่านมีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นนะท่านก็จะมีช่องทางใดที่จะทำให้คนชั่วนั้นหยุดสิ่งที่ไม่ดีลงไป นะได้รับการลงโทษหยุดสิ่งที่ไม่ดีลงไปท่านที่เป็นคนดีท่านจะทำไหมทำแน่นอนเพราะมีพลังของคนดีหนุนใช่ไหม แน่นอนเลยนะมีพลังของคนดีหนุนเนี่ยท่านเหล่านั้นจะมีกำลังใจนะอยู่ในฐานะใดก็ตามท่านเหล่านั้นจะมีกำลังใจถ้าคนดีเสริมหนุนนี่คือสัจจะอย่างนี้นะท่านจะมีกำลังใจท่านจะทำหน้าที่ของท่านบทบาทโน่นนี้โน่นนี้โน่นนี้นี่เป็นต้นก็จะทำให้คนชั่วนั้นถูกได้รับการลงโทษแล้วก็ พ่ายแพ้ไปในที่สุดนะนี่เป็นประเด็นที่สองนะ ประเด็นที่สาม จะมีการเลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งจะเป็นครั้งหน้าครั้งต่อไปครั้งต่อไปครั้งต่อไปถ้าเราช่วยกันเปิดเผยความชั่วของคนชั่วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนในสังคมมีปัญญารู้ว่าอันนี้ชั่วชิบหายเดือดร้อนเขาจะเลือกไหม ไม่เลือกเขาจะไม่เลือกไม่เอาเลยตกกระป๋องไปเลยใช่ไหม นั่นแหละเขาจะเลิกเลือกคนชั่วเพราะงั้นอาจารย์ถึงว่า มาครั้งนี้นี่ ขอให้เขาทำชั่วไปนานๆขอให้ทำชั่วไปนานๆขอให้เขาทำชั่วไปนานๆเราจะอยู่ได้5 ปี10 ปี20 30 ปีเลยใช่ไหม เอามันอยู่อย่างนี้แหละนะเปิดเผยมันไปทุกวันมันไปแพ้มันรู้ไปใช่ไหม ไม่แพ้มันรู้ไปนะ อยู่กี่ปีก็เอาทำไมอ่ะนะ เรามีศักยภาพที่จะอยู่เนี่ยใช่ไหมอาหารก็กินฟรีทำไมอ่ะมากินฟรีทุกวันใช่ไหมอาหารเราก็กินฟรีทุกวันเรามาเลี้ยงกันไม่ต้องห่วงกองทัพธรรมเลี้ยงอาหาร มี พี่น้องคนดีนะกลุ่มต่างๆอีกใช่ไหมช่วยกันนะเลี้ยงอาหารเลี้ยงอาหารมีอาหารกินทุกวันหน่วยพยาบาลก็มีใช่ไหม รักษาพยาบาลกันมีอาหารกินมีการรักษาพยาบาลกันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในแง่นั้นเชิงนี้ใช่ไหมให้มันเป็นหมู่บ้านแห่งความดีไปเลยใช่ไหม ตอนเย็นเราก็มาใช่ไหมตอนเช้าเราตอนค่ำๆมืด ดึกพอสมควรกลับบ้านเราไปทำหน้าที่กิจกรรมการงานของเราไปใช่ไหมทำเสร็จตอนเย็นมารวมกันอีกไหม มาตอนเย็นก็มารวมกันคนดีมาพบปะกันโอ้ทำสิ่งดีร่วมกันอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมชีวิตก็มีความสุขนะอาจารย์ยืนยันนะกองทัพธรรมเรา ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมด ชัยชนะเป็นของคนดีแน่นอน เราจะเห็นได้ว่าเราชนะมาเป็นรายทางไปเรื่อยๆถ้าพี่น้องสังเกตนะตั้งแต่คนดีมาล้อมรวมกันนี่นะเราเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆแต่ละวันแต่ละวันนะถ้าท่านสังเกตนะคนที่เขาทำไม่ดีเนี่ยเขาจะกลัวเขาจะหวาดหวั่นเขาจะตกใจไปเรื่อยๆคนที่เกี่ยวข้องกับคนที่ไม่ดีนะอาจารย์มาสัมผัสนะที่ไปเกี่ยวข้องคนที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะเริ่มลดสิ่งที่ไม่ดีลงเท่าที่อาจารย์สัมผัสนะไปเป็นลำดับลำดับในคนที่ เคยทำไม่ดีเขาค่อยๆลดลงที่มาเกี่ยวข้องกับพอหมู่คนดีบอกอย่าทำนะนี่ไม่ดีนะเนี่ย เริ่มมีคนที่ไม่ดีบางส่วนเริ่มลดสิ่งที่ไม่ดีลงและ คนที่ทำความดีนั้นมีกำลังใจทำความดีมากขึ้นใช่ไหม นี่แหละชัยชนะตัวจริงเสียงจริง ชนะกันด้วยปัญญาชนะกันด้วยปัญญานะไม่ต้องชนะกันด้วยอย่างอื่นหรอกไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อไม่ต้องรุนแรงใช้ปัญญาเท่านั้นใช้ปัญญาใช้ความ สงบสยบความเลวร้ายนะ ใช้ปัญญาใช้ความสงบ สยบความเลวร้ายนะ เราไปอย่างสงบสงบนี่แหละนะแต่คนที่เขาชั่วเนี่ยเขาไม่สงบหรอกนะเขาอ๋อ ดิ้นถ้าเป็นทับตายเลยนะเขายังไม่สงบหรอกแล้วเขาก็จะรู้ว่าโหมันไม่ดีมันไม่ดีแล้วเขาจะพยายามปรับ แม้แต่คนไม่ดีนะเขาจะพยายามปรับที่จะลดข้อไม่ดีลงมันจะเป็นอย่างนั้นนะส่วนคนที่ดีก็จะค่อยๆพัฒนาสิ่งดียิ่งพัฒนาสิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปนี่คือชัยชนะรายทางเราต้องพยายามลดสิ่งที่ไม่ดี ในความไม่ดีในชีวิตของคนลงไปให้ได้และเพิ่มสิ่งที่ดีเข้าไปให้ได้ถ้าสร้างคนให้มีคุณสมบัติอย่างนี้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขไหม เอาไหม เอาไหมเอาไหม นะพี่น้องสังเกตนะวันนี้เราไปที่ นะอัยการใช่ไหม องค์กรอัยการสูงสุดนะพี่น้องสังเกตไหมเราไปอย่างสงบนะเขาเรียกว่าแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้างอ่อนน้อมอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ วันนี้เราได้ไปแสดงพลังซอฟต์พาวเวอร์นะไปอย่างนิ่งอย่างสงบอย่างไม่ รุนแรงนะแล้วก็พูดคุยกันด้วยปรารถนาดีต่อกันนะปรารถนาดีต่อส่วนรวมปรารถนาดีต่อกัน ผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงครับแทนที่ทาง คณะอัยการสูงสุดท่านจะมาช้าๆใช่ไหมแทนที่จะมาช้าๆท่านมาอย่างเร็วเลยใช่ไหมท่านก็มาอย่างเร็วเลยเพราะท่านก็มีความดีเราก็มีความดีเนาะต่างคนต่างมีความดีก็สานพลังกันอาจารย์เห็นพลังที่สานกันเรียกว่าเห็นคุณตั้มบอกว่ายังไม่ทันออกแรงเลย <laughs> อ้าวจบซะแล้วอย่างนี้นี่แหละลักษณะของซอฟต์พาวเวอร์นะครับมันจะเป็นพลังที่ soft นะมันเบานะเป็นพลังที่เบาแต่ประสิทธิภาพเร็วที่สุดดีที่สุด นะ คือเหมือนกับไม่ได้ออกแรงอะไรนะมันเหมือนหนังจีนนะหนังจีนเนี่ยโอ้พระเอกนี่ชักดาบฟับ เรียบร้อยแล้วนะที่เหลือโอ้โหไม้ล้มเป็นแถบเลยพรวด <laughs> เป็นอย่างนั้นนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นพลังแห่งความดีงามนะครับเป็นพลังแห่งความดีงามของแต่ละชีวิตแต่ละชีวิตที่หลอมรวมพลังกันเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานนั้นทั้งมีประสิทธิภาพสูงทั้งด้านคุณค่าที่จะเกิดขึ้น ทั้งด้านคุณค่าที่จะเกิดขึ้นนี่ก็จะมีประสิทธิภาพสูง สูงที่สุดเลยพระเจ้าตรัสอย่างนี้นะสูงที่สุดเลยคุณค่าก็มีประสิทธิภาพสูงที่สุดประโยชน์ก็สูงที่สุดอ่ะผลมันสูงที่สุดเลยและเร็วที่สุดด้วยตกลงคุณค่าก็สูงที่สุดและความเร็วก็เร็วที่สุด แต่ใช้เรี่ยวแรงกำลังน้อยที่สุดนะนี่แหละซอฟต์พาวเวอร์นะนี่พลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์จะเป็นลักษณะอย่างนี้ซึ่งคนที่จะ ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ได้ คนที่จะมี พลังซอฟต์พาวเวอร์ได้ต้องเป็นคนที่แกร่งที่สุดจึงจะใช้พลังที่ soft ที่สุดได้ คนที่ไม่แกร่งที่สุดจะใช้พลัง soft ที่สุดไม่ได้ คนมีความแกร่งเท่าใดเท่าใดเท่าใดจะใช้พลัง soft ได้มากเท่านั้นเท่านั้นและเท่านั้น นี่คือพลังของซอฟต์พาวเวอร์แล้วพี่น้องก็จะค่อยๆเห็นชัยชนะไปเรื่อยๆ เพราะอย่างวันนี้เราไปใช่ไหมเราไปท่านก็รับหนังสือแล้วท่านก็บอกอ๋อยินดีรับไปพิจารณาแล้วท่านก็ยังบอกว่าท่านก็รักในหลวงเหมือนกับเรารักในหลวงเหมือนกันใช่ไหม อัยการท่านพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมเราบอกว่าในหลวงรักเราใช่ไหมแล้วเราก็รักในหลวงใช่ไหมเราจึงมาช่วยกันปกป้องในหลวงใช่ไหม ในหลวงท่านดูแลเราใช่ไหมเราก็ต้องปกป้องในหลวงใช่ไหม เพื่อให้เกิดความอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยต่างคนต่างช่วยกันใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนี้ต้องทำสิ่งดีต่อกันและกัน เราก็บอกไปอย่างนี้เพราะฉะนั้น ข้าราชการในหลวงก็รักข้าราชการช่วยเหลือข้าราชการข้าราชการก็ควรจะรักในหลวงแล้วก็ปกป้องในหลวงด้วยใช่ไหม นี่คือสัจจะอย่างนี้นะข้าราชการเนี่ยเป็นข้านะข้าราชการเป็นข้าผู้รับใช้ราชารับใช้อะไรรับใช้ในกิจกรรมการงานที่ดีงามเป็นผู้รับสนองนะกิจกรรมการงานที่ดีงามของพระองค์นั้นไปทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์สุขนี่คือข้าราชการสรุปแล้วเป็นผู้ที่รับใช้กิจกรรมการงานที่ดีงามของในหลวงไปทำให้เกิดประโยชน์สุขต่อส่วนรวมไม่ใช่ผู้รับใช้คนชั่วคนหมิ่นในหลวงใช่ไหม ข้าราชการไม่ใช่ผู้จะไปรับใช้คนชั่วคนหมิ่นในหลวงนะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้พูดเองท่านพูดออกสื่อเลยเนี่ยอาจารย์ไปดูสื่อท่านก็พูดออกสื่อเลยนะ แล้วท่านพูดออกสื่อแบบนี้แล้วนะ แล้วถ้าท่านไปทำกลับกันท่านจะเสียไหมเสียแน่นอนท่านพูดออกสื่อด้วยท่านพูดออกสื่อด้วยแล้วท่านก็ทำด้วยตามนั้นท่านได้สิ่งที่ดีงามไหมดีงามแน่นอนใช่ไหมประชาชนก็จะ สนับสนุนใช่ไหมยกย่องสรรเสริญอย่างนี้แหละเราไปอย่างนี้เนี่ยนะ ถ้ามีคนที่ไม่ดีอยู่ในองค์ประกอบเหล่านั้นอ่ะท่านเหล่านั้นจะลดสิ่งที่ไม่ดีลง ท่านจะลดสิ่งที่ไม่ดีลงนะเท่าที่ท่านจะลดได้แล้วท่านที่เป็นคนดีเป็นไงท่านก็จะเพิ่มสิ่งที่ดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นใช่ไหม นี่แหละคือผลที่มันจะเกิดขึ้นเราไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องหนัก อาจารย์รบไปทุกวันรู้สึกเบาสบายไปทุกวันโอ้สบายไปทุกวันนะรบทุกวันเบาสบายทุกวันเห็นชัยชนะที่มากขึ้นทุกวันทุกวันและทุกวันเลยใช่ไหม อาจารย์ว่าการเคลื่อนของเรานี่ไม่ใช่ไม่มีผลนะ ไม่ใช่ไม่มีผลนะการมารวมกันอย่างนี้การเคลื่อนทั้งการรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งการเคลื่อนในกิจกรรมการงานที่เหมาะควรในภารกิจที่เหมาะควรนั้นมีผลทุกครั้งนะมีผลทุกครั้งเลย ถ้าพี่น้องสังเกตเนี่ยจะมีผลทุกครั้งแล้วอาจารย์ให้ตั้งข้อสังเกตอันหนึ่งนะ เราจะไปเราจะทำอย่างเบิกบานคนดีเนี่ยนะมันไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะมีแต่ความดีมีแต่ความจริงใจมีแต่ความจริงเนาะพูดทีไรก็จริงทุกวันทุกวันทุกวันจะต้องเมื่อยคิดให้มันยากไหมไม่ยากใช่ไหมแต่คนโกหกนะเดี๋ยวก็โกหกเรื่องนี้โกหกเรื่องนี้โกหกเรื่องนี้โกหกเรื่องอะไรไปบ้างแล้ววะ <laughs> เอาไปเอามามันจะโกหกไม่เหมือนเดิมอ่ะนะมันจะต้องลำบากกว่าใช่ไหมลำบากกว่าว่าจะโกหกยังไงซ่อนยังไงพลางยังไงพวกนี้เขาจะลำบากกว่าเราเยอะ ให้พี่น้องสังเกตอันนี้นะเรารบไปทุกวันเราทำเปิดเผยความจริงทุกวันทำความดีทุกวันทุกวันเราจะเบาสบายขึ้นไปทุกวันทุกวันทุกวันแล้วมันจะเกิดสิ่งดีขึ้นทุกวันแต่ให้สังเกตนะมันจะมีปฏิกิริยาดิ้นของคนชั่วนะทุกวันทุกวันทุกวันและทุกวัน ให้สังเกตได้นะพวกเราจะนิ่งจะสงบจะสบาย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 นะไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะแต่คนที่เขาทำไม่ดีนะเขาแทบตายแทบตายแทบตายนะ เขาจะดิ้นทุกวันแหละ นะแล้วสุดท้ายจริงๆนะเขาจะรู้ถึงที่สุดแล้วเขาจะรู้ว่าโอ้โหชั่วทุกชิบหายเลย นะชั่วทุกชิบหายเลยแล้วเขาจะเปลี่ยนมันไม่ไหวแล้วยิ่งคนดีมีตาดียิ่งขึ้นคนนั้นก็เห็นคนนี้ก็เห็นทุกวันนี้มีสื่อด้วยเฮ้ยทำชั่วไม่ได้เว้ยแล้วเขาซัดเอาเดี๋ยวเขามาขายขี้หน้าเอาไม่ไหวหรอกนะโอ้โหมายืนขายขี้หน้านี่มันมาตั้งเวทีขายขี้หน้าเรากลางเมืองกรุงเลยใครก็เห็นหมดเลยนะใครก็รู้หมดเลยว่ามาประชุมกันที่นี่นะมาชุมนุมกันที่นี่แล้วมาชุมนุมอะไรมาชุมนุมแฉความชั่วส่งเสริมความดี ใช่ไหม ทำไปแบบนี้ทำไปแบบนี้ทำไปแบบนี้เป็นไงไอ้คนที่จะทำชั่วก็เฮ้ยเดี๋ยวถูกแฉนี่คนรู้เยอะเลยนะเนี่ยคนรู้เยอะเลยนะเนี่ยแล้วเขาก็หันมาเลยหันมองมามองมามองมาเข้ามาเข้ามาสื่อทุกวันนี้โอ้โหเร็วจะตายใช่ไหมโอ้เร็วจะกับอะไรจริงกับสายฟ้าแลบมันนะโอ้โหไปทำชั่วก็ไปสิทีนี้เขารู้เขามาร่วมกันแฉเขารู้เขามาร่วมกันแฉเขารู้เขามาร่วมกันแฉใช่ไหม คราวนี้คนชั่วก็เอาไงดีกูเอาไงดี เขาจะทำชั่วยากขึ้น เนี่ยขอให้คนดีมาอย่างนี้เถอะนะมาอย่างนี้เถอะ นะ เนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าโอ้โห นะถ้าระบอบชั่วเนี่ยเขาอยู่นานเท่าไหร่นะเราจะอยู่นานกว่านั้นใช่ไหม ก็แชร์ไปอย่างนี้แหละแชร์ไปอย่างนี้แหละแชร์ไปอย่างนี้แหละอันนี้ไม่ดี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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาและ ไม่เอา ใช่ไหม อันนี้ดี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 เอาเอาเอาและเอา ก็ทำอยู่อย่างนี้แหละสบายสบายลบอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าบอกเปิดเผยความจริงรบด้วยปัญญาเปิดเผยความจริงไปอย่างเงี้ยเราทำความจริงให้เขาดูว่าความจริงเป็นเช่นนี้นะเพราะงั้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้โหนะ มาตั้งเวทีกันอย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้แหละทำอย่างนี้แหละไม่ต้องทำอาชีพอื่นหรอก <laughs> ตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็นและตอนเย็น ของแต่ละวันแต่ละวันนะแต่ว่าตอนเช้าไปนะกลางคืนเช้าก็อ้าวไปพักผ่อนกันกลางคืนดึกๆนะก็ไปพักผ่อนแล้วก็กลางวันก็ไปทำการงานกลางคืนก็มาล้อมรวมพลังกันนะใช่ไหมมาทำกิจกรรมแบบนี้รับรองเลยนะในประเทศไทยเนี่ยโอ้โห เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตก เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละนะ อย่างความจริงอันหนึ่งนะที่อาจารย์จะนะเอาประเด็นนี้ก่อนกันแล้วกันวันที่เราไปครั้งนี้วันนี้เนาะเราจะเห็นว่านะเนี่ย คุณทักษิณเนี่ยเนาะเขาก็ นะได้รับข้อกล่าวหา นะจากหน่วยงานของทหารนะว่า นะ จับจ้วงล่วงละเมิดในหลวงเนาะหมิ่นในหลวงอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่ง ในหลวงนี่ท่านทำความดีจริงๆนะ มีคน อาจารย์อธิบายนี้ก่อนนิดนึงนะคนจะมาเป็นในหลวงได้นี่นะใครก็ตามนะจะมาเป็นในหลวงได้พระพุทธเจ้าบอกว่าคุณบำเพ็ญชาติเดียวไม่ได้เป็นนะ ในมนาปทายีสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ให้ของดีย่อมได้ของดีเพราะฉะนั้นผู้จะมาบริหารชาติบ้านเมืองจะมาเป็นในหลวงเนี่ยนะทำความดีชาติเดียวคุณไม่ได้เป็นต้องทำชาติแล้วชาติเล่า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 นะ จึงจะมาเป็นในหลวงนะไม่ใช่ง่ายๆนะต้องทำกันยาวนานหลายภพหลายชาตินะกว่าจะได้เป็นในหลวง แล้วก็มาดู ท่านขึ้นครองราชย์เนี่ยท่านก็ขยันนะพูดภาษาบ้านๆแล้วนะอาจารย์ใช้ภาษาราชาศัพท์ไม่ค่อยเก่งหรอกนะถ้าขยันช่วยคนเดือดร้อนที่ไหนเร็วมากสายฟ้าแลบเลยปุ๊บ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 เลยนะในหลวงองค์เนี้ยนะเนี่ยรัชกาลที่10นี่แหละท่านสืบทอดพระราชปณิธานของรัชกาลที่9ท่านก็ทำเต็มที่สุดฝีมือของท่านโอ้โหนะท่านก็ขยันจริงๆอ่ะนะแล้วท่านส่งเสริมที่สุดคือจิตอาสานี่คือพระปัญญาธิคุณของท่าน ส่งเสริมจิตอาสาโอ้โหให้ไปช่วยตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ประชาชนก็ได้รับประโยชน์สุขเดือดร้อนหนักๆตรงไหนตรงไหนสังเกตนะในหลวงนี่เร็วมากเลยสายฟ้าแลบเลยจะบอกให้ปุ๊บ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 เลยนะเร็ว เร็วสายฟ้าแลบเลยองค์นี้เนี่ยนะอาจารย์ชื่นชมท่านนะชื่นชมท่านเคารพท่านในความดีของท่านนะ ทีนี้ก็จะมีคนโจมตีท่านว่าท่านไม่ดีอย่างงู้นงี้ก็มีเหมือนกันนะคนโจมตีว่าไม่ดีอย่างงู้นงี้ นะอาจารย์ว่าอย่างนี้นะพิสูจน์ว่าท่านเป็นคนดีแล้วคนไม่ดีเนี่ยพิสูจน์ง่ายๆในหลวงองค์นี้พิสูจน์ง่ายๆเลยว่าท่านเป็นคนดีแล้วคนไม่ดีโดยภาพรวมนะ ถ้าท่านเป็นคนใจร้ายเหมือนที่คนอื่นเขาว่านะถ้าท่านเป็นคนใจร้ายเป็นคนไม่ดีเนี่ยคนที่ว่าท่าน นะ ป่านนี้นะคนที่ทำไม่ดีกับท่าน นะ ป่านนี้เนี่ย หาที่เก็บศพไม่เจอแล้วใช่ไหม นี่เอาชัดๆเลยนะ ถ้าท่านเป็นคนไม่ดีจริงอะนะใช่ไหม ป่านนี้เนี่ยหาร่างไม่เจอแล้วใช่ไหมไม่รู้ว่าอยู่ไหนใช่ไหม แต่ด้วยท่านเป็นคนดี ท่านเป็นคนดีว่าเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ยังกลับมาว่าอีกใช่ไหม ดูสิด้วยท่านเป็นคนดีอ่ะนะท่านเป็นคนดีมันก็กลับมาว่าอยู่งั้นอยู่งั้นอยู่งั้นอ่ะคนที่ว่าพระองค์อ่ะใช่ไหม เอ้าท่านไหนบอกว่าพระองค์ไม่ดีอ่ะถ้าพระองค์ไม่ดีนะป่านนี้คนมาว่ามาว่ามาว่านะโอ้โหตายหาศพไม่เจอแล้วใช่ไหม